ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของหนังสืออันเล่นตอนที่เจ็ดเล่มที่ห้าตอนนี้ขอให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงชุมพรตามสาวสำหรับตอนที่หกความจริงควรจะให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงพรตามตำรวจ ลืมชื่อไปไม่เครียดวันนี้ก็ขอพูดเรื่องกรมหลวงนิพร์ตอไปขอย้อนหลังนิดหนึ่งว่ากรมหลวงนิพร์เขตดมศัก์เมื่อท่านพ้นจากความเป็นคนไปแล้วปรากฏว่าไปเป็นเทวดาชั้นจาถูมหาราชแล้วต่อมาก็ขึ้นเป็นเุดาขั้นอินทกะ จากอินทกาแล้วก็มาเป็นท้ามาราชคือคือว่าท้าววิรุณหกในปัจจุบัน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งว่าเทวดาที่รักษาวัดท่าทรงที่เป็นหัวหน้าใหญ่ที่ปรากฏว่าท่านจะจำอยู่ที่แถวพระเจ้าพมหาราชนั้นบริเวณนั้นเห็นเห็นที่ไรเห็นจะนั่งอยู่ที่พื้นอที่แท่นใกล้ใกล้แท่นพระเจ้าพมหราช ท่านเทวดาองค์นี้เป็นเทวดาชั้นข้าเป็นกุมภันเป็นของท้าววิรุฬหกก็เป็นอนว่าท่านนั่งใกล้ๆอยู่กับรูปหล่อ,อของกรมหลวงยุพนเคศอดมศักดิ <c> ์ <oughs> เป็นเทวดาข่าอินทกะอินทกะทในหมายความจะเป็นผู้บัญชาการนะอาจจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพเหล่าใดเหล่าหนึ่งนั่นเอง ก็ขอคุยกันต่อไปถึงเรื่องของกรมหลวงนิอพอรเขตอุดมศักดิ์ตอนที่ท่านตามสาวโดวยเฉพาะอย่างยิ่งการบนกรมหลวงนิอพอรเท่าที่เห็นประจักษ์มาจริงๆคือตามคนที่หายไปไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดไปยังไงก็ตามเมื่อบนแล้วสามวันพบทุกทีกลับบ้านทุกที แต่กระทั้งนี้ก็ต้องขอว่าถ้าบางคนบางคนไม่สามารถจะมาได้หนึ่งตายสองถูกกักบ,บริเวณคือถูกขังแล้วกสามทุกพลภาพอย่างนี้คงมาไม่ได้แนนี้ก็ท่านอาจจะบอกว่าถ้าหากว่าเป็นทุกพลภาพก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งส่งข่าวให้ทราบ และมีโอกาสจะไปรับได้แต่ถ้าว่าการบนเทวดาบรรดาท่านผู้ฟังต้องเข้าใจว่าความสามารถของเทวดาก็มีจํากัดเหมือนกันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกินขอบเขตของท่านจะน้นการบนต้องรู้เรื่องกันจะต้องบนเฉพาะกิจอย่าบนให้เปิอกไปถ้าบนเปิอกไปทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาทําไม่ไหวก็เลยไม่ทําให้ เวลาบนจริงๆเรียเพาะอย่างยิ่งสาหรับกุหลาบยุคอนเกยบดวงศักเวลาบนต้องสวียนต้องถวายเครื่องสั้งเวยก่อนเมื่อรับผลสมบูรณ์แบบแล้วก็ถวายอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นระเบียบของการบนขอซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าการบนคืนหนึ่งมีข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วยสองหมูต้มหนึ่งชิ้น สไก่ต้มหนึ่งตัวสำหรับหมูต้มกับไก่ต้มในถ้าคนมีสตางค์หน่อยหมูต้มใช้ไม่น้อยกว่าครึ่งกิโลและไก่ต้มต้องใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งตัวถ้าคนที่จนจนมีสตางค์น้อยหมูต้มใช้ชิ้นเล็กๆก็ได้ไก่ต้มไม่ต้องถึงตัวและใช้ชิ้นก็ได้แล้วก็มีขนมเจยแล้วมีขนมจีนน้ำพริก ของไหว้ก็มีทองหยิบไฟทองเท่านี้เองเวลาบนหรือแก้บนเวลาเช้าให้ใช้เวลาก่อนบะก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีถ้าตอนบ่ายให้ใช้เวลาก่อนบ่ายสามโมงเย็นสิบนาทีก็เป็นว่าขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปในเรื่องการในการตามสาวอย่าลืมว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะ จะขอนำธรรมะกลัวเขามากับเรื่องเองนานิทานเขาบรรดาท่านผู้ฟังอย่าลืมนะว่านี่เป็นนิทานนิทานตอนนี้เรื่องเป็นเรื่องจริงแต่การเห็นจะจริงและไม่จริงก็ไม่ทราบถือว่าเป็นนิทานก็เป็นอันว่าวันหนึ่งในเวลานั้นที่อาตมากำลังแจกของกับผู้ยากจนในถินธุรกันดาล <c oughs> ก็ไปจากวัดเชิดเดินเศษ ก็กลับมาถึงวัดก็มีคนที่รู้จักกันจริงๆเวลานั้นเธอยอมรับนับถือไปมาหาโส,ส่เสมอเป็นผู้ชายมากับบรรดาญาติหลายคนผู้ชายคนนี้รูปร่างอ้วนอนผิวขาวมาถึงเธอก็รายงานให้ทราบเพราะว่าอันดับแรกเขาต่อก่อนนะ เธอมาถึงถึงตั้งแต่ตอนบ่ายเวลานั้นไม่มีเวลาพบกันเวลากลางคืนลงสอนพระกรรมาฐานเธอก็ลงปฏิบัติด,ด้วยพอปฏิบัติเสร็จเธอก็รายงานให้ทราบว่าลูกสาวของผมหายจากบ้านไปเกือบสองเดือนผมใช้เวลาตามมาเดือนเศษซึสิ่งเงินค่าตามไปสองหมื่นบาทเศษยังไม่พบ อยากจะกลับเรียนถามหลวงพ่อว่าเวลานี้ลูกสาวขออยู่ที่ไหนเธอยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วถ้ามีชีวิตอยู่จะกลับบ้านเมื่อไรถ้าเธอกลับเองไม่ได้อย่างวิธีใดให้ที่กลับ <c oughs> <c oughs> ความจริงเขาถามตามเหตุตามผลบรรดาท่านพุทธริษัทอาจจะมาฟังแล้วก็คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกินวิสัยของเรา เราไม่สามารถจะจัดการให้ได้ถ้าจะถามว่ารู้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่รู้ <c oughs> ถามว่าใช้กำลังเขาสมาธิดูให้ได้ไหมกำลังเขาสมาธิบรรดาท่านพุทธไวสัตมันต้องใช้เวลาที่เราไว้วางใจเวลาเหนื่อยเนยแบบนั้นมันก็ไม่แน่ไม่กันถึงว่าเวลาสงัดก็จริงก็กไม่แน่ เพราะว่าสมาธิชั้นสวะข้อแต่มานี่มันก็ผิดบ้างถูกบ้างไปของธรรมดาถ้าเกาถามมานี่ไม่แน่นักถ้าเกิดความรู้สึกกันเองนี่แน่นอนเพราะเวลาก็ถามมา,างทีมันเหนื่อยไม่รู้เรื่องก็รวมความว่าเอาอย่างก็เลยบอกเขาบอเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอย่าถามฉันเลยนะเพราฉันกับคุณเนี่ยความจริงมันก็ไม่ดีกว่ากัน มันก็เป็นคนเสมอกันคือเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันมีความเนหน็ดเหนื่อยเหมือนกันมีการง่วงนอนตื่นนอนเหมือนกันหิวกระหายเหมือนกันไม่ดีกว่ากันเลยก็ในที่สุดเรียกว่าร่างกายเราเสมอกันสําหรับด้านจิตใจเนีเมื่อมีชีวิตอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ต่างกันก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันและสิทธิของเราก็ไม่ต่างกัน ชธิทก็คือว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแต่สิ่งที่เกิดตามมาก็คือแก่นอกจากแก่ก็มีป่วยนอกจากป่วยก็มีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจในที่สุดเราก็ตายเวลานี้คุณต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจคือลูกสาวหายไปจากบ้านฉันเองก็ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจมีพ่อกับแม่ตายไปนานแล้ว ก็มีน้งสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งตายไปนานแล้วทั้งหมดเท่าสามคนก็เป็นคนที่รักที่เคารพคนฉันเรามีสภาพเหมือนกันนี่ธรรมดาท่านพุทธบริษัทอันนี้เป็นธรรมะในท้องเรื่องจําไปเลยนะจะไม่ลงธรรมะตอนท้ายเอาตอนนี้ก็แล้วกันกงความว่าคนเราที่เกิดมาคนก็ดีใส่ก็ดีมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมด <c oughs> ต่อไปก็แนะนําเทว่าเอาอย่างนี้ติคุณ วันตอนรุ่งขึ้นเชา้าคุณทำที่วัดนี่ก็ได้เพื่อความมั่นใจบนกรมหลวงยุพน์แต่ว่าการบนคุณจะต้องคิดว่าสิ่งทั้งหลายแหล่ทั้งหมดมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่เกินวิสัยก็ได้จึงเป็นสิ่งที่เกินวิสัยก็ได้แต่แต่ว่ากรมหลวงยุพรเ,เกตุมสมศนีเท่าที่เขาบนตามคุณกันไม่เคยพลาดแต่ว่าทางนี้ถ้าคุณต้องยอมรับรับถือท่านจริงๆนะ มาบอกเท่านี้เขาก็บอกว่าสมเด็จกรมหลวงยุพอน,นีผมเคารพมากขอรับก็เลยบอกว่าถ้าคุณเคารพอยู่แล้วก็ถือว่าคุณเป็นคนใหญ่เขาถามว่ามีเครื่องอะไรบ้างก็บอกว่าคุณจัดข้าวข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วยกับหมูหนึ่งชิ้นเวลานี้คุณไม่อยู่บ้านเที่ยวกะเกตไม่ได้ ถ้ากาเกณฑ์ได้าคุณมีฐานะดีก็ควรจะใช้ชิ้นละไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลแล้วก็ไก่หนึ่งตัวถ้าสามารถทําได้ถ้าไก่ไม่ไม่สามารถทําได้ก็เอาเอาไก่หนึ่งชิ้นหมูหนึ่งชิ้นเล็กก็ได้ถ้าหากว่าทุนน้อยต่อไปก็ใช้ขนมจีนน้าพริกหนึ่งถ้วยนี่ก็ใช้ทองหยิบไฟทองอย่างน,น,น,น้อยก็ได้ คุณตั้งโต๊ะเอาโต๊ะที่กุฏิฉันมีมาตั้งเข้าแล้วก็าขาวปูเอาแจกันดอกไม้วางเข้ากลางโต๊ะเอาเครื่องจุดธูปจุดเทียนมาวางเข้าแล้วกระบนท่านถาวายพร้อมกันเวลานั้นเลยนะว่าขอถาวายเครื่องสซงเวอยเป็นการสักการบูชาการมหลวงพ่ออนคณะรวมทั้งคณะโดยพราะท่านมีรู้สิทธิ์มากถ้าหากว่าไม่เกินวิสัยลูกสาวผมชื่นอนี เธอหายไปในวันประมาณวันเท่านั้นเอาจะเอาประมาณกันอาจจะไม่แน่นอนถ้าไม่เกินวิสัยขอไปโปรดตามกลับมาถึงบ้านภายในสามวันแล้วก็ถ้าเกินวิสัยถ้าสามวันไม่ทันก็จะก,กี่วันก็ได้ค่อยกลับมาเร็วๆต้องให้เวลาทันพอรุ่งขึ้นเขาก็รีบไปตลาดแต่ตอนเช้ารายกดเวลาก่อนสองโมงสิบนาทีเขาทัน ทุกอย่างเขาต้มมาจากตลาดหมดมาถึงก็ตั้งโต๊ะก่อนหน้าเวลาสางองโมงเกือบสิบนาทีประมาณสิบห้านาทีเขาก็เริ่มุดทุบเทียนเขาบอกว่าเวลานี้ยังเหลือไม่ถึงสิบนาทีเกินอีกสิบนาทีจะทําได้ไหมครับก็บอกว่าทําได้เลยทําได้เขาก็บนถ้าไวเครื่องเซิงเวอร์แล้วก็บอกว่าถ้าลลกสาวกลับจะถาวายใหม่ เมื่อเขาบนท่านเสร็จเขาก็ลากลับบ้านเมื่อกลับบ้านไปแล้วไม่นานประมาณทักสายสี่วันเ็จเศษถึงห้าวันไม่เกินห้าวันนะจําไม่ได้น,นัดมาหลายปีมาแล้วก็ปรากฏว่าบ,บคุคคลคณะนี้กลับมาอีกเข้าพเทานอภัยลืมบอกไปว่าเจ้าภาพชุดนี้อยู่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิต ขณนะน,นี้ก็เดินทางกลับมาอีกมาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาเธอก็ดีผิวขาวทุ่มท่วมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสถ้าท่านพ่อกระไรงานบอกว่าลูกสาวคนนี้แหละครับที่หายไปจากบ้านหลกักงจากขมบนกรุงนทพ่ผ่แล้วกลับไปที่บ้าน จากวันบนถึงวันเอถึงวันเด็กมาเป็นวันเวลาสามวันพอดีเด็กกลับมาถึงตอนเย็นอาตมาก็ลองถามมนุษไปยังไงมายัางไงลูกถึงได้ไปจากบ้านแล้วมายองกลับเธอก็เล่าความเป็นมาอย่างนี้บรรดาท่านบุกฟังฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแอยากจะหนีกันเพราะมันเป็นกฎของกรรม เธอบอกว่าตามปกติเธออยู่บ้านตลาดที่ใกล้บ้านที่สุดคือตลาดโพทะเลอำเภอโพทะเลในความจริงแม้แต่ตลาดเธอก็ไม่คเอยไ,ไปกับเขาเพราะเป็นเด็กไม่อยากเที่ยวเป็นเด็กที่ไม่อยากจะไปไหนอยู่กับบ้านถ้าจะกล่าวไปก็เป็นเด็กชอบรักษาประเพณีตามแบบโบราณ <c oughs> ด้วยความจริงหญิงสาวรักษารประเพณีอย่างนี้ท่านผู้ฟัง จะเป็นเวลาสมัยก่อนก็ตามสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามสมัยหน้าก็ตามถ้ารู้จักเก็บตัวอย่างนี้เป็นหญิงที่มีราคามีค่าสูงเพราะใครใครต้องการถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนเรียบร้อยเมื่อการจะแต่งงานเขาต้องดูเบื้องหน้าเบื้องหลังวันนี้ดีวันหน้าจะดีไหมถ้าหากว่าแสดงการคล่องตัวเกินไปคุณก็ไม่ค่อยไว้วางใจ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจนว่าเป็นคุณไร้ค่านันหมายความราคาถูกซื้อมาไรวางมาไรก็ได้เหมือนนั้นไม่แปลกแต่ว่าสงบสงเยี่ยมเก็บเตัวบบนี้คนต้องการแล้ะมีการห่วงเห็นนี่ตามความรู้สึกของตมาที่เป็นผู้ชายและกับผู้ชายที่รู้จักสร้างตัวทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน บอกว่าถ้าฉูชายเกินไปแล้วก็เห็นไม่ของไร้ค่าฉูชาดมาแล้วก็ฉูชาดไปได้มาแล้วแล้วก็วางวางวางวก็ได้ใหม่ได้ใหม่แล้วก็วางใหม่วางแล้วก็ได้ใหม่มันเป็นของไม่ยากแล้วท่านผนู้นั้นท่านก็ไม่ทิตัวตท่านก็ทือว่าจับหรือวางมาเลยไม่ใช่ของแปลกก็เลยเป็นคนได้ค่าไปขเขาเล่าเรื่องของเธอต่อไปเธอเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ไปนา เธออยู่ที่บ้านคนเดียวจะว่าคนเดียวคนได้มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นคนเป็นคนแก่อยู่บ้านด้วยก็มีเพื่อนสาวข้างๆบ้านเป็นคนหมู่เดียวกันเธอนัดแนะกับผู้ชายว่าจะพากันไปจะอยู่กินร่วมกันแทนแทนการแต่งงานปกติเขาเรียกว่าวิวาขคนทันคือจะพากันไปแต่เขาก็ไม่บอกเธอ เป็นว่าคนนี้ก็อยู่บ้านเหมือนกันพ่อแม่ไปไถนาก็เป็นว่าเขาก็มาชวนเธอบอกไป, mm. ไปเที่ยวตลาดก็ไม่ละ mm. ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆไปเดี๋ยวก็กลับ mm. เธอก็เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านปกติก็ไม่มีอะไรเป็นคนที่น่ารักชอบพอกันมาก mm. ก็เวลาญาติผู้ใหญ่ที่เฝ้าบ้านอยู่ด้วยกันเ็า mm. บอกว่าฉันจะไปตลาดจะเพื่อนสักครู่หนึ่งพอเดี๋ยวจะมา ปัญ,ญาตาผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรไว้วางใจก็บอกว่าไปเถอะป้าอยู่บ้านเองคั้นเมื่อเธอไปถึงตลาดไปถึงก็มีผู้ชายอยู่สองคนนั่งอยู่ที่นั่นอยู่ที่ตลาดแล้วไปเจอเพื่อนหญิงเข้าเธอเข้ามาทักทายปราศัยเขาก็คุยกันเบาๆฟังไม่รู้เรื่อง ประเดี๋ยวหนึ่งเขาก็สั่งอาหารมาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงเธอด้วยตั้งสี่คนก็กินกันกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปเดินมาประเดี๋ยวหนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งก็มีรถแท็กซี่คือรถยนต์เล็กรถเก๋งมาจอดชายสองคนก็บอกกับเพื่อนบอกเราจะไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรไหมล่ะไปตลาดโน้นเพื่อนในความจริงเขานัดเขารู้กันอยู่แล้วก็บอกว่าไป เขาก็ชวนเธอไปด้วยเธอก็บอกว่าไปไกลนักไม่ได้หรอกประเดี๋ยวป้าจะบน่นพ่อกับแม่จะมาเธอบอกไม่เป็นไรจะไปรถพิเศษเหมาไปประเดี๋ยวก็กลับไปเดี๋ยวเดียวก็กลับก็เลยนั่งรถไปกับเขาเป็นอาว่าชายสองหญิงสองเมื่อนั่งรถไปกับเขาไปถึงจังหวัดพิจิตร เมื่อเดินไปเดินมาประเดี๋ยวเดียวเขาก็พาขึ้นรถโดยสารเป็นรถยนต์สมัยนั้นยังไม่มีรถทัวร์เป็นรถประจําทางเขาพาขึ้นเขาก็ถามเขาจะไปไหนเขาก็บอกว่าเราจะก,กลับอํอาเภอโพทะเลนี่มันต้มกันง่ายๆเรียกว่าไม่ต้องต้มเลยนะสุกอยู่แล้วเพราะคนไม่เคยไปไม่เคยมาเธอก็นั่งรถมากับเขา แต่แทนที่รถจะวิ่งเข้าอำเภอโูทะเละก็วิ่งลงนครสวรรค์แลว้วก็เรื่อยไปกรุงเทพเธอก็จนใจเพื่อนหญิงก็บอกว่าไม่เป็นไรเราไปเที่ยวกรุงเทพกันประเดี๋ยวแล้วก็กลับพอถึงกรุงเทพแล้วก็เขาพาขึ้นรถรถแท็กซี่ไปสถานีรถยนต์สายใต้จากสายใต้ก็ไปจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นว่าเธอก็จําเป็นจําใจจะต้องไปกับเขาเสื้อผ้าก็มีไปชุดเดียวแต่เพื่อนหญิงเขาเตรียมพร้อมสําสำหรับเพื่อนหญิงนั้นเสื้อผ้าฝากคนไว้ที่ตลาดเรียบร้อยแล้วกระเป๋าเขาสองลูกเขาใส่กระเป๋าเต็มสองสองลูกอยู่ที่ตลาดแล้วเขาฝากแรงค้าที่รู้จักกันไว้ก็เป็นว่าเธอก็ใช้เสื้อผ้าของเพื่อน แล้วต่อมาชายหนุ่มก็ซื้อเสื้อผ้าให้เธอใช้ไปพักที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไม่ใช่ตัวเมืองเป็นเขตของอำเภอบางประมาเ <c oughs> มื่อเธออยู่ที่นั่นมันก็เหงาเคยอยู่บ้านไม่เคยไปไหนแล้วไปที่นั่นก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มีเพื่อนหญิงที่ไปด้ยวยกันคุยกัน บ้างเจ้าของบ้านเข้าใจดีก็ช่วยเจ้าของบ้านทำน้นบ้างทำนี้บ้างตามปกติเมื่อเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนเสร็จในช่วงนั้นเธอก็บอกว่าคิดถึงบ้านแต่ไม่รู้จะกลับยังไงเห็นรถยนต์วิ่งผ่านหลังบ้านก็ไ่ทราบว่ารถยนต์ไปไหนเขาเขียนว่ากรุงเทพจังหวัดสุพรรณบุรีฉันจะมากรุงเทพคนเดียวก็ไม่รู้จะไปทางไหนอีก เมื่อเข้าถึงกรุงเทพก็งงเต็มทีแล้วบ้านเมืองไม่กว้างรถก็มากคุก็มากทิศทางไปไหนก็ไม่ทราบจนดอนต่อมาเธอบอกว่าวันหนึ่งขั้นหาที่อยู่ที่นั่นแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวนั่งเล่นเป็นๆอ่านหนังสือบ้างทํางานเล็กน้อยบ้างเรียกว่าอยู่บ้านท่านไม่นิ่งดุนได้ปั้นวัวเป็นควายให้ลูกท่านเล่นตามกติของโบราณ ก็ช่วยอยของบ้านทําตามปกติเท่าที่สามารถจะทําได้เห็นรถยนต์มาแต่ไกลมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านรถยนต์คันนี้จะไปทางถึงกรุงเทพไปถึงกรุงเทพเราเราไม่รู้ทิศทางจะไปแต่ว่าคิดว่ากลับได้เราจะบอกเขาบอกว่าเราจะกลับจังหวัดพิจิตคงจะมีรถยนต์ มาช่วยเราได้ส่งทางให้ขึ้นให้ขึ้นรถยนต์ที่มาจังหวัดพิจิตรได้เธอคิดในใจแต่ัดสินใจเอาเองซึ่งทุกวันไม่เคยมีลมอย่างนั้นแล้วก็ถามว่าตอนนั้นหนูมีสตังไหมเธอก็บอกว่าระยะนั้นหนูมีสตังติดตัวอยู่ห้าร้อยบาทเมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งหมดเมื่อรถจนตเข้ามาใก,กล้เขาวิ่งออกไปจากบ้านขอขึ้นรถยนต์รถยนต์ก็รับ และคนในบ้านก็มมีใครติดตามมาโทรมาถามมาห้ามมาปรามทุกคนก็ดกูนเฉยๆแล้วก็ยิ้มทุกคนนั่งดูคนพากันต่างคนต่างยิม้มเธอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขายิ้มพาออะไรในที่สุดเธอขึ้นรถยนต์รถยนต์ก็มาจอดมาจอดที่สถานีรถยนต์สายใต้ขณะที่เธอนั่งในรถยนต์เธอก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อถึงกรุงเทพแล้วเราจะไปยังไง เวลานั้นไม่มีความสู้สึกอะไรวิตกกังวลเมื่อ,อตอนกรุงเทพเนี่ยเขาว่าเมืองกรุงเทพมันใหญ่โตกว้างขวางมากจะไปยังไงได้แต่ก็คิดว่าถ้าถึงกรุงเทพเราพอมมีสตังจะเหมาแท็กซี่ให้เขาไปส่งส่งรถโดยสารที่จะไปจังหวัดพิจิตรเธอคิดตัดสินใจตามน,นั้นก็นั่งมาจะเฉยแ้่ไม่เฉยเราคิดเลยมา แต่ก็น่าสะใจเมื่อรถยนต์ถึงสถานีรถยนต์สายใต้ก็ยยต์จอดเขาก็บอกว่าถึงสุดทางแล้วครับลงได้ครับทุกคนก็ตามพต่างพากันลงเธอก็ลงลงอย่างคนที่ไม่รู้จะไปไหนแต่ก็ไปที่น่าส์ใจมากที่สุดพอลงมาแล้วเดินไม่ได้สองสามก้าพระกฤพบพี่ชายยืนอยู่ตรงนั้น เห็นพี่ชายก็ดีใจโผล่เข้าไปกอดพี่ชายถามว่าพี่มายังไงพี่ชายก็ตอบว่าพี่มาตามน้องแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนวันนี้จะนเมื่อคืนนี้อยู่ที่พักพักที่วัดใกล้ไกลแต่วันนี้อยากจะมาที่นี่คิดว่าบางทีน้องอาจจะมาบ้างหรือมาไม่มาก็นั่งแก่กลุ่มดูคนขึ้นรถลงรถแต่ก็บังเอิญพบน้องพอดี เป็นอันว่าพี่และน้องต่างคนต่างดีใจเธอก็หมดทุกพี่ชายก็มีสุขก็พบน้องเธอก็มีสุขก็พบพี่ในที่สุดก็พี่ก็บอกว่าไปกินข้าวฉันน้องก็พาน้องไปกินข้าวความดีใจของพี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปบ้านเลยวันนี้ถ้าเราจะไปก็ไปทันแต่มันจะค่ำค้างกรุง,งเทพซะก่อนค้างกับพี่พี่อาศัยกติพระอยู่ แต่ว่าก่อนจะไปุฏิพระไปดูหนังกันก่อนน้องสาวก็บอกว่าเครื่องแต่งตัวไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนพี่ชายบอกไม่เป็นไรไอ้โรงหนังที่เขาไม่ห้ามเขาเขาไม่ห้ามเขาไม่ถือก็พี่พาน้องชายไปดูหนังที่โรงหนังแกรนเสร็จก็กลับมาค้างที่เดิมเชาวว้าก็ลาพระธนมาถึงบ้านเมื่อมาถึงบ้านพ่อแม่ก็ดีอกดีใจมากรุ่ง้นเช้าก็จ่ายของแก้บนอย่างหนัก หมูไม่ใช่เครื่งกิโลแล้วเป็นหลายหลายกิโลแล้วไก่ก็หลายตัวอะไรก็มากขนมจริงก็เป็นหับก็เป็นว่าเธอก็ไม่แก่ที่บ้านเธอแกบอกว่าวนที่วัดท่าสูงก็ต้องมาแก้ที่วัดท่าสูงประเดี๋ยวกลงลงรงหลวงนยค่อท่านจะว่าเอาเป็นอันว่าเมื่อเขามาถึงหลังเที่ยงก็ให้แก้เวลาบ่ายก่อนบ่ายสามโมงสิบนาที นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ก็เลยเวลานาทีสัตเศษก็เล่าเรื่องนี้จบพอดีเป็นอนวุวาสมเด็จกระยิธพาเขตอุดมศักดิ์ท่านก็เป็นเทวดาประเภทที่เรียกว่าสงเคราะห์คนจริงๆแายยางต่ละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงและท่านผู้ฟังอย่าลืมว,ว่ากฎธรรมดาก็ค,คนที่เกิดมาคืนหนึ่งเกิดแล้วก็มีแก่สองต้องมีการป่วยไข้ไม่สบ,บาย สามีการพัดพลาดเจกของรักของชอบใหญ่อย่างคู่นี้ดละสี่มีความตายที่สุดขอทุกท่านอย่าประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีขึ้นหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการสงเคราะห์ตัดโูพระความโลภทีละน้อยสองรู้จักการรักษาสิลเพื่อการตัดความโกรธทีละน้อยสารู้จักการเริญนภาวนาคือรูล้ลมหายใจเข้าออก,ให,ใ,กอใ,หใ,ให้ใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าไม่รู้จะภาวนาว่าอย่างไงจภาวนาว่าพุทธโธให้ใจเข้านึกว่าพุทใ้ใจออกทุกโธท,ทำวันละสองสามนาทีก็ได้เวลาจะทํานั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งท่านไหนก็ทําได้อรบันดาเป็นผู้บริสัท์ถ้าทําได้อย่างนี้ทุกคนจะไม่ตกนรกก็เวลามันหมดจแล้ว่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายถึงเวลาอีกประมาณสิบวินาทีเสร็ศษก็ขอลาก่อน เพราความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีเดีบันดาแต่พุทธสาวนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี